เรายังอยู่กันที่ อาร์ บี หนึ่งห้าหนึ่งนะครับท่านผู้ชมนะครับ มาชม เบื้องหลังนะครับ เรามาชมกันใกล้ๆ ครับ ผู้ปิดทองหลังพระนะครับ ช่างเสเว นะครับความสำเร็จของโครงการ ห้าล้านสิบล้านร้อยล้านพันล้านนะครับ ต้องมีช่างเสเวควบคุม ครับเก็บภาพให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับชมกันใกล้ๆเลยครับ อาร์ บี หนึ่งห้าหนึ่งนะครับบ้านห้วยเขียน เสาเจ็ดสิบสองต้นนะครับท่านผู้ชมนะครับเราอยู่กัน เบอร์เก้าเบอร์แปด ครับ สองงานนะครับงานที่สามกำลังเข้าแบบอยู่ นะครับให้ท่านผู้ชมได้ชม กันทุกขั้นตอนนะครับการทำงาน ตามมาชมใกล้ๆนะครับตามมาครับ อาร์ บี หนึ่งห้าหนึ่งท่านผู้ชมบันทึกไว้เป็นคลิปประวัติศาสตร์ การสร้างทางรถไฟสายเด่นชัยเชียงรายเชียงของ
เออขึ้นขึ้นไปรอ หาประมาณสักสิบโมงเด้อ
นี่ครับบันทึกไป
จะแล้วล่ะเออไปโอ้ยอ๋อมันเข้าทางไหนเนี่ย
เป็นความทรงจำ เป็นคลิปประวัติศาสตร์นะครับท่านผู้ชมชมใกล้ๆนะครับการทำงานการสร้างทางรถไฟสายเด่นชัยเชียงรายเชียงของ
ปะปะ อยู่อันแดน อันอยู่ปากกลางนั่นน่ะเนาะ
อาร์บีหนึ่งห้าหนึ่งนะครับ
เลย
บ้านห้วยเขียน
เลยพวกเขาจะพอไปด้วยเหรอ
ครับพามาชมการทำงานแบบใกล้ชิด
ฮะ
ติดขอบสนาม
เลยแถวเออไปอ้อมไปตะพวก เข้าไปในตัวเมืองเลยนะ
ยังไม่ได้เทฐานอีกอีกต้นหนึ่งนะครับเบอร์ยี่สิบนะครับ
ไอ้อำเภอเก่านี่แหละ ไอ้อำเภอใหม่ เอออันนั้นก็อยู่ปากกลางนั่นน่ะเนาะป๋า
ก่อนเข้าแบบนะครับ
เออ
ตัวนี้ก็ยังนะครับเบอร์ยี่สิบสอง ยังไม่ได้เข้าแบบนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม ช่องรถไฟไทยพบกันอีกแล้วเช้าๆนะครับ มางาน ที่สี่นะครับเบอร์ยี่สิบเอ็ด ครับให้ ตำแหน่งก่อนเข้าแบบ นะครับ เบอร์ยี่สิบ ครับ กำลัง ปิดน้ำยังไม่ได้เทฐานเสาเบอร์ยี่สิบ น่าจะอีก วันสองวันนะครับชม งานที่สี่นะครับ เจ็ดแปดเก้าเบอร์เจ็ดยังไม่เสร็จ บี หนึ่งห้าหนึ่งนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ แพคเกเดอร์ คานนะครับวางมาถึงเบอร์ สามสิบหกนะครับ ชมบรรยากาศเช้าๆอัพคลิปให้ท่านผู้ชมได้ชม รถไฟทางคู่สายเด่นชัยเชียงรายเชียงของ นี่ครับ น้องๆกำลังตั้งเป้าอยู่ เสร็จจากนี้เราจะไป ลำปางนะครับท่านผู้ชมนะครับตีไปลำปาง แถวบ้านปงเตาแถวสถานีปงเตานะครับท่านผู้ชม นะครับงานเยอะนะครับ เช้านี้สี่งานละ ครับเรามา อยู่เบอร์ยี่สิบเอ็ดนะครับของ อาร์ บี หนึ่งห้าหนึ่ง บ้านห้วยเคียนนะครับก็ต่อเป็นยาวเป็นแถวมา หลังแมคโครไปนะครับยังไม่ได้เทฐานเสานะครับ นอกนั้นเท ฐานเสาครบแล้วนะครับ ต้น เบอร์ยี่สิบนะครับยังไม่ได้ยังไม่ได้ลงเหล็กยังไม่ได้เทฐาน ก็เก็บเป็นคลิปให้ท่านผู้ชมอยู่ เป็นน้ำนะครับท่านผู้ชมครับเราอยู่เบอร์ยี่สิบเอ็ด เนี่ยนะครับ น้องๆไปตั้งกล้องรอละ ให้จุด นะครับก่อนเข้าแบบ ห้าจุด ท่านผู้ชม ครับขอบคุณ สองพันสองร้อย subscribe นะครับที่เข้ามาให้กำลังใจนะครับ ช่องรถไฟไทย เรา จะอยู่กับท่านผู้ชม ถึงปีเจ็ดหนึ่งจนรถไฟ วิ่งได้นะครับท่านผู้ชม ครับ เป็นคลิปประวัติศาสตร์ที่ แอดมินภูมิใจนำเสนอให้ท่านผู้ชมเก็บไว้ให้ลูกหลาน ได้ชมนะครับ เราเริ่มกันตั้งแต่ บุกป่าฝ่าดงมาจนถึงเป็นเสา ขุดหลุมเสาเทรีน เทฐานเสาไปจนถึงรถไฟวิ่งได้อยู่กับเราไปนานๆครับชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ นะครับไม่ชอบใจยินดีให้เลื่อนผ่านนะครับท่านผู้ชม ครับ ตามไปชมใกล้ๆนะครับท่านผู้ชมตามมาครับ ชมแนวยาวบ้างนะครับ อาร์ บี หนึ่งห้าหนึ่งบ้าน ห้วยเขียน ครับเบอร์เก้า เบอร์แปดเบอร์เจ็ดเบอร์แปดเบอร์เก้า นะครับ ชมแนวตรงไป หนึ่งห้าหนึ่ง หนึ่งห้าศูนย์ก็เป็นสถานีมอพะเยา เก็บคลิปประวัติศาสตร์ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ เราอยู่กันที่ อาร์ บี หนึ่งห้าหนึ่ง สามงานนะครับท่านผู้ชม นะครับชมหลายๆมุมกล้องนะครับเพื่อได้สัมผัส วิวทิวทัศน์ ยามเช้าๆแถวๆ บ้านห้วยเขียนนะครับ รอปรับแบบต่อไปครับ อัปเดตกันทุกวันนะครับเอาปลามาแล้วนะครับ นี่คือคอนซัล รถไฟนะครับเช็คร่วม ขอบพระคุณ ท่านผู้ชมนะครับ สองพันสองร้อย ผู้ติดตาม ครับเรามาอัปเดตการสร้างทางรถไฟสายเด่นชัยเชียงรายเชียงของ เสาเจ็ดสิบสองต้นนะครับเบอร์เก้าเสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชมขึ้นไปเบอร์แปดต่อ ครับ ตามไปชมนะครับท่านผู้ชม ครับเป็นทิวทัศน์เป็น วิวที่สวยงาม ตามมาครับท่านผู้ชม สวัสดีครับท่านผู้ชมช่องรถไฟไทยพบกันอีกแล้วนะครับเช้าวันนี้ ครับยี่สิบสามองศาเช้า เราอยู่กันที่ อาร์ บี หนึ่งห้าหนึ่งนะครับ ช่วงบ้านห้วยเขียน เสาเจ็ดสิบสองต้น ตำบลแม่กาอำเภองา อำเภอตำบลแม่กาอำเภอเมืองพะเยาครับ พูดผิดพูดถูกเลยวันนี้ครับ มีสองงานนะครับท่านผู้ชม สองงานเบอร์เจ็ด เบอร์แปดเบอร์เก้า เบอร์เจ็ดอีกเบอร์หนึ่งไม่แน่ใจว่าจะเสร็จทันหรือเปล่าอัปเดตความคืบหน้าการสร้างทางรถไฟสายเด่นชัยเชียงรายเชียงของ จะพาท่านผู้ชมไปชมการทำงานกันใกล้ๆนะครับท่านผู้ชม หลายแง่หลายมุมตั้งแต่เริ่ม ขุดเสา ครับตั้งแต่เริ่มขุดเสาเทลีนเทฐานเสาจนถึง รถไฟวิ่งได้เราจะอยู่ด้วยกันจนปีเจ็ดหนึ่งนะครับท่านผู้ชม นะครับเดี๋ยวพาไปชมใกล้ๆนะครับเบอร์เจ็ดเบอร์แปดเบอร์เก้านะครับเบอร์เจ็ด กำลังใส่แบบอยู่ครับ เนี่ยเบอร์เก้า ตามมาชมนะครับท่านผู้ชมนะครับเช้าๆถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ ขอบคุณ สองพันสองร้อย Subscribe ครับ เป็นกำลังใจให้แอดมินได้นำเสนอคลิปประวัติศาสตร์การสร้างทางรถไฟสาย เด่นชัยเชียงรายเชียงของ อัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ชมวันละคลิปสองคลิปทุกวันนะครับท่านผู้ชมครับตามมาชมนะครับท่านผู้ชมตามมาครับ